แล้วก็ไปถึงวันที่ไปไกลเกินเบอร์ความเป็นแคนโบเดียจริงๆ เมื่อออกยาเตียสยาม เจ้าของกิจการปั๊มน้ำมันปตท.ธุรกิจแฟรนไชส์ด้านปิโตรเลียมเจ้าใหญ่ในแคนโบเดีย และออกยาเตียสยามผู้นี้ก็คือเศรษฐีผู้มั่งคั่งร่ำรวย ซึ่งมีหลานเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำกระทรวงกลาโหม นายเตียเซงฮา โดยญาติผู้พี่ของเขายังเป็นอดีตรัฐมนตรีกลาโหม คือสมเด็จเสนาพิชัยเตียบัน ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาตระกูลเตียไต่ลำดับขึ้นมาเป็นชนชั้นทางการเมือง และคหบดีออกยาเทียบเท่ากับนักธุรกิจการเมืองที่รองจากตระกูลฮุน ออกยาเตียสยามเร็วๆนี้ได้รวบรวมนักธุรกิจแฟรนไชส์ที่ลงทุนร่วมกับบริษัท PTT ของไทยในกัมพูชา อันเป็นธุรกิจสถานีจำหน่ายน้ำมันปิโตรเลียม หรือที่กัมพูชาเรียกว่ากะละสัง อันรวมด้วยธุรกิจร้านกาแฟร้านสะดวกซื้อ คาร์แคร์และอื่นๆ ซึ่งเป็นที่นิยมมากในแคนโบเดีย และธุรกิจนี้ยังเป็นแฟรนไชส์ที่มีนักธุรกิจท้องถิ่นลงทุนร่วมกว่า80%แต่ไม่เท่านั้น เตียสยามได้ผุดไอเดียอวยผู้นำฮุนเซนถึงแนวทางที่จะเปลี่ยนแบรนด์เนม PTT บริษัทแม่ที่ตนเองซื้อแฟรนไชส์มาเป็นแบรนด์ใหม่ของกัมพูชา นั่นคือ PPC หรือ Peace Petroleum Cambodia ทั้งรูปลักษณ์โลโก้ แบรนด์สินค้า และสถานีน้ำมันจะถูกเปลี่ยนขึ้นมาเป็นรูปโฉมใหม่ดังที่เขาได้ออกแบบไว้ ไม่แต่เท่านั้น เตียสยามยังได้จัดประชุมตัวแทนนักลงทุนแคนโบเดียที่ถือกรรมสิทธิ์ PTT แฟรนไชส์ทั้งหมด เพื่อหาข้อตกลงในการเดาะหรือถอนชื่อแบรนด์แม่ PTT พ้นไปจากสล็อตแคนโบเดีย โดยเขาได้กล่าวว่าที่ผ่านมาตนและผู้ประกอบการคนอื่นๆ ได้ใช้สินค้าแบรนด์นี้ แต่ธุรกิจทั้งหมดดำเนินการมาด้วยคนท้องถิ่นทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการและลูกจ้าง อีกตนได้เห็นว่าการเปลี่ยนชื่อมาเป็น local brand อย่างกระสังสันติภาพ หรือ Peace Petroleum Cambodia นั้น เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง ต่อสล็อตคแมร์ที่ขณะนี้มีความสมอตรองต่อความเป็นชาติ บูรณภาพและดินแดน และนี่คือแนวคิดของนักธุรกิจชั้นนำระดับออกยาของกัมพูชา อันมีต่อธุรกิจไทยที่ตนเองได้ซื้อแฟรนไชส์ไปดำเนินกิจการ และหากเป็นไปดังที่นายสยามกล่าวไม่เพียงแต่ PTT เท่านั้น แต่ยังรวมทั้งธุรกิจกาแฟอเมซอนและธุรกิจค้าปลีกในสถานีปั๊มน้ำมัน ซึ่งเป็นเสมือนแพ็กเกจธุรกิจแฟรนไชส์ในนามประเทศไทย จะถูกเปลี่ยนชื่อทั้งหมด โดยนายสยามกำลังดำเนินการประชุมและหาข้อตกลงกับนักธุรกิจเขมรที่ซื้อกิจการแฟรนไชส์ของ PTT และดำเนินธุรกิจนี้ทั่วทั้งประเทศราว80%นั้น ดูเหมือนนายสยามจะมั่นใจว่านักธุรกิจเขมรจะมีส่วนร่วมผลักดัน ให้เกิดธุรกิจพลังงานในนามประเทศเขมรอย่างง่ายดายในช่วงเวลาที่ชาวเขมรทั้งประเทศกำลังสมัครสมานสามัคคีในความเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งกล่าวได้ว่าธุรกิจ PTT ได้ถูกล็อกเป้าไว้ตั้งแต่วันแรกของสงครามปืนแตกเหนือพนมดงรัก เมื่อมีหลายฝ่ายออกมาชี้นำให้ฮุบกิจการของ PTT และเปลี่ยนแบรนด์ของไทยนี้มาเป็นกัมพูชา ข้อคิดที่อยากจะให้คนไทยบางส่วนตระหนักถึงแนวคิดที่แตกต่างอย่างสุดโต่งที่เกิดขึ้นในหมู่นักลงทุนกัมพูชา โดยเฉพาะธุรกิจอันเกี่ยวกับประเทศไทย โลกมันไม่ได้สวยหรือมีแง่งามแต่แค่เกรียนคีย์บอร์ดที่ตั้งคำถามต่อนโยบายไทยเขมร โดยเฉพาะมูลค่าการค้าที่ไทยได้เปรียบต่อกัมพูชา โดยข้อเท็จจริงด้านหนึ่งที่ว่า แท้จริงแล้วนี่คือสงครามคลื่นใต้น้ำที่ชาวเขมรคิดจะปลดแอกตัวเองออกจากการเป็นทาสเศรษฐกิจต่อสรกเซียมกระนั้นวิธีการของพวกเขาไม่ต่างจากระบอบคอมมิวนิสต์ที่สามารถจะฮุบกิจการหรือยกเลิกสัญญาการค้าใดๆ โดยเฉพาะในโอกาสที่ไทยและกัมพูชามีปัญหาทางการเมืองอย่างรุนแรง และขอเตือนว่าการใช้วิธีคิดแบบสากล แต่มันมีความจริงอีกด้านหนึ่ง คือความเกลียดชังในความเป็นชาติระหว่างกัมพูชาและไทย ซึ่งเราไม่สามารถจะแก้ไขปัญหานี้ได้ในช่วงระยะรีจิมหรือระบอบปกครองหนึ่ง ทั้งของกัมพูชาและไทย โดยเฉพาะในประเด็นของการเคารพกฎหมายการค้า ขณะที่ไทยเองมีความอ่อนแอมาตลอด ไม่ว่ากรณีที่กัมพูชาเคยขโมยแบรนด์ข้าวหอมมะลิของไทย ไปใช้เป็นผลประโยชน์ของตนเองในตลาดข้าวโลกมาแล้ว และยังมีอีกหลายกรณีที่ระบอบปกครองของไทยไม่เคยปกป้องตนเอง จนกระทั่งมาถึงการปะทะกันไม่ต่างจากสงครามพรมแดนและลามไหลมาถึงสงครามเศรษฐกิจ มันถึงเวลาแล้วที่ไทยจะต้องตั้งคณะชุดทำงาน ในการปกป้องทรัพย์สินการค้าของผู้ประกอบการที่เข้าไปลงทุนในกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นในรูปของธุรกิจข้ามชาติหรือธุรกิจรายย่อย ซึ่งมีแนวโน้มว่ากัมพูชาต้องการจะฮุบกิจการเหล่านั้นไปเป็นของตนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ดังที่กล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชา พนมเปญ กรุงเทพ และ 4 จังหวัดอีสานใต้ มันคือภัยคุกคามด้านความมั่นคง และไทยจำเป็นจะต้องใช้สรรพกำลังทางทรัพยากรมนุษย์ทั้งความมั่นคงและเศรษฐกิจเพื่อยับยั้งภัยพิบัติครั้งนี้